ສະບາຍດີ LT Vision รัฐมนตรีกีฬาลาวสั่งสายสมรชี้แจงเหตุพาดพิงมวยไทย ท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬาแห่งสปป.ลาวสั่งให้ท่านสายสมรไสยสอนประธานสหพันธ์มวยลาวเร่งชี้แจงเหตุที่เจ้าตัวพูดพาดพิงประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้ครับหัวเรือใหญ่วงการมวยลาวออกมาพูดถึงประเด็นร้อนซีเกมที่นำกุนขแมร์เข้ามาแข่งขันแทนมวยไทย แม้หลักหรือเอกสารต่างๆจะชี้ว่ากีฬาการต่อสู้นี้เป็นของไทย แต่ท่านสายสมรก็กลับบอกว่าไทยเป็นของปลอม ของจริงคือกุนขแมร์ เดิมทีปัญหานี้เกิดขึ้นระหว่างไทยกับเจ้าภาพซีเกมอย่างกัมพูชา แต่การที่ประธานมวยลาวได้เข้ามาพูดพาดพิง มันก็อาจจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ เรื่องนี้ทำให้รัฐบาลของสปป.ลาวไม่พอใจเร่งให้เข้ามาอธิบายโดยด่วนครับ โดยข่าววงในของสหพันธ์มวยลาวเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านสายสมรจะออกมาขอโทษผ่าน Facebook ของเขา เพราะว่าเขาไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับฝ่ายตนทำให้รัฐบาลเป็นกังวล ขณะเดียวกันครับคนในวงการมวยลาวหลายคนก็ไม่พอใจกับการกระทำนี้ เพราะมองว่าพูดมากเกินไปไม่ส่งผลดีกับวงการมวยลาว และอาจจะทำให้นักมวยลาวที่เข้ามาทำอาชีพชกมวยในประเทศไทยมีปัญหาด้วย โดยปัจจุบันครับวงการมวยลาวยังไม่พัฒนาไปถึงระดับอาชีพ มีค่ายมวยประมาณ 10 แห่ง นักกีฬาส่วนมากก็เดินทางเข้ามาแข่งขันที่ไทย เหตุเพราะถ้าชกที่ลาวก็จะได้เงินค่าตัวประมาณ 1 ล้านกีบหรือ 2,036 บาทเท่านั้น แต่ถ้ามาชกในไทยแค่ระดับเริ่มต้นก็สตาร์ทที่ 5,000 บาท แต่ถ้าขึ้นไปถึงระดับชื่อดังก็จะได้ค่าตอบแทนประมาณ 70,000 บาทเลยทีเดียวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี